ชุดแรกก็ดีเลย ใบใหญ่ใบกลางเพี้ยไม่มาแรกซื้อสองขวดใช้ดีก็เลยเป็นสามขวด
วันนี้หนึ่งลังเลย
ใช่ความอุดมสมบูรณ์อ่ะมันผิดกันเนาะใบเขียว ใบเข้มใบนาเพี้ยไม่มากวน คือว่าเราประหยัดต้นทุนได้เยอะ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เอาแมกมากับลาวามาผสมยาฆ่าแมลงฉีดทุเรียนเป็นยังไงบ้างครับ
พอฉีดครั้งแรกก็รู้เลยนะเพลี้ยมันไม่มาเนาะ
เพี้ยไม่มาใบไม่มีงี้มันแทบจะไม่มีเพี้ยเลยตอนเนี้ย
เออ เราเราใช้ชุดแรกเนาะชุดแรกก็ดีเลย
อ่า
ใบใหญ่ใบกลางเพลี้ยไม่มา ถ้าตังกอนเรายังต้องใช้ยาแบบเป็นแบบยาคุมไข่นะยาคุมไข่แพงนะเพราะว่าถ้าเราถ้าเราไม่ใช้ยาคุมไข่มันจะเอาเพลี้ยไม่อยู่ต้องใส่ยาคุมไข่ไปด้วย
วันเจ็ดวันอ่ะผีเสื้อบินวนหมดแล้วอันนี้ฉีดแต่ไม่มีบินนะเลยวันปั๊บใบมันจะใบอ่อนอย่างนี้
มันจะเป็นใบติดๆไงแต่พอใช้แมกมาลาวาแล้วใบมันไม่มีเพลี้ยไม่มีแมลงมากวนไงเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่แรกซื้อสองขวดใช้ดี
อ่า
อืม
ก็เลยเป็นสามขวด
วันนี้หนึ่งลังเลย
ใช่
แสดงว่าต้องประทับใจมากเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่เพราะว่าลดต้นทุนได้เยอะอะลดการใช้แรงงานนั่นแหละ
เดี๋ยวนี้ต้นใบเหลืองไม่มี
การแตกใบอ่อนดีแล้วใบใบใบจะออกมาเสมอเนาะแล้วความความอุดมสมบูรณ์อ่ะมันผิดกันเนาะเนี่ยเมื่อปีที่แล้วใบไม่ใหญ่ขนาดนี้เนาะปีนี้พอพอตัดลูกเนี่ยพอตัดลูกก็เริ่มฉีดใบใหญ่ใบเขียวใบนาปีนี้ใบสมบูรณ์มากเลยเนี่ยปุ๋ยใส่น้อยใส่ห่างใบเราได้เราก็ไม่ต้องไปกังวลเท่าไหร่
ตอนที่ยังไม่ได้ใช้แมกมาลาวานี่เจ็ดวันฉีดครั้งหนึ่ง
ใช่
ทำไมฉีดบ่อยจังอ่ะ
เราไม่ได้ใส่แมกมาลาวามันก็เอาไม่อยู่อ่ะตอนนี้มาใช่แมกมาลาวามันเอาอยู่
อ๋อคือฉีดแต่ยาอย่างเดียวเนี่ยเอาไม่ค่อยอยู่
ไม่ไม่อยู่ยาจับใบอย่างอื่นเราก็ใส่แต่มันเอาไม่อยู่
แล้วพอมาผสมกับแมกมาลาวานี่
เห็นผลคือเพลี้ยไม่มาแล้วก็ใบใหญ่ใบกลางใบหนา
เพลี้ยไม่ควร
ใช่
เมื่อก่อนนี่ควรจนรำคาญว่างั้นเถอะ
ใช่แล้วใบใบจะไม่ใหญ่ขนาดนี้ดีใบเต็มเลย
ไม่ใช้แมกมากับลาวาฉีดแต่ยาฆ่าแมลงนี่อันไหนเปลืองกว่ากัน
ฉีดยาฆ่าแมลง
ฉีดยาฆ่าแมลงอย่างเดียวนะ
เพราะว่าเจ็ดวันเราเราต้องเอาจริงอ่ะเขาเพิ่มแมกมาก็เล่าว่าเข้าไปมันประหยัดมันเราขยับวันขึ้นไปได้อีกเอาสองสองข้างมารวมกันก็เป็นข้างเดียว
ใช่
อ่ะ
เลื่อนระยะเวลาจากเจ็ดวันเป็นสิบห้าวันประทับใจไหมแมกมาลาวาเนี่ย
ประทับใจของเขาดีจริง
อืม
ยอมรับไม่ต้องฉีดบ่อยแล้วปุ๋ยแล้วใบเขียวใบนาเราก็ไม่ต้องไปวุ่นวายก็ว่าปุ๋ยจะต้องใส่เยอะคนผ่านไปผ่านมาก็บอกว่าทำไมใบสวย
อืม
นายอามจันทบุรีนะครับผม